สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ร้านพ่อปู่นะคะอ๋อเนี่ยมีรถอะไรมา รถถังน้ำจะมาส่งใครคะ นี่ อ๋อเราจะไปดูนะคะ จะมาส่งใครเนาะรถถังน้ำนะคะโอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ ใบหนึ่งหลายนะพันเลยนะเนี่ยเป็นหมื่นเลยมั้ง มาส่งใครมานุ่ม
ครับโรงเรียนกกตูมครับ
ฮะ
ไปส่งโรงเรียนเอ้ยโรงเรียนกกอกครับ
มาส่งที่ไหนแม่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่หมดนะแกบอกว่ามีสองอัน
อ๋อ
คุณฤทธิ์เชื้อคมตาครับ
อ๋อนายฤทธิ์เหรอคะก็จะอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
ตรงอย่างเดียวครับ
เขาตรงไปบ้านหลังสุดท้ายเลยค่ะก็อยู่ฝั่งนู้น
บ้านปูนบ้านปูนฝั่งทางนี้จ้ะ
บ้านบังกะโลนั่นแหละค่ะไปเลยจ้าขอบคุณนะคะ
เอามาส่งใครอ่ะแม่ผู้ใหญ่
ของ
มาส่ง
ของนาริศบอก
นายฤทธิ์เชื้อคมตา
ของนาริศ
เต็มคันรถนะครับ
โอ้ลืมถามว่าถัง
น้ำ
เท่าไหร่นะจ้า ถังน้ำเขาซื้อค่ะ
อ๋อชาวบ้านซื้อก็เลยมาส่ง
ไปนะครับแม่
สั่งหลายเหรอ
สอง
ไม่ได้เอาหมดเอาสองใบ
ใบหรือใบหนึ่ง
มาหรือเปล่า
นายฤทธิ์เชื้อคมตาเขาซื้อ
เดี๋ยวผมแม่ผู้ใหญ่
ไม่ค่ะแม่ไม่ซื้อแล้วแม่ซื้อแล้ว
อ๋อนึกว่าสั่งทั้งคัน
ไม่แม่ก็คิดว่าเหมือนกันว่าสั่งทั้งคันนั่นแหละ
เออ ตกใจหมดเลยนะ
ใช่
ใบละเท่าไหร่นะ
โอ้ถ้าเป็นแบบสีแบบนั้นนะ6,800เลยนั่นน่ะ อันคือเขียวนี่ไม่รู้จะเท่าไหร่แม่ซื้ออันที่เป็น
สีขาวๆนูนๆใช่ไหมเออของค่อยก็แพงเหมือนกัน
ผมตกใจนายวุฒิถามได้หรือเปล่า
ของค่อย5,000 ลิตร
อะ
ก็แพงเหมือนกัน
เขาออกใบมาแล้วทำไงต่อวันจันทร์นี้
อะไรใบอะไร
ใบนั่นแหละครับ
ใบอะไรเอ่ย
ที่เขามาหา
อ๋อ
อะไรนะ
รถเด้อรถเด้อจ้ะเด้อ
ไม้อ่ะเขาบอก
รอดูวันจันทร์
เขาออกใบแล้ว
ออกแล้วก็รอดูวันจันทร์
เขาบอกวันจันทร์นะ
ก็ยังไม่รู้ครับ
เขาบอกหมายเรียกอะไรเนาะ
ยังไม่รู้
ใครแล้วมาหนุ่ม
ของพี่นี่เนาะพี่โพธิใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้ไงต่อเนาะ
ยังไม่รู้เลย
เพราะเมื่อกี้เขาออกข่าวดังแล้วครับว่าเขาโชว์ใบเกี่ยวกับใบนั่นนะเนาะ
ช่องผมนี่แหละ
ช่อง
ต่อเลยนะคะ
พี่นายเนาะ
จาก
ว่าเขาออกใบเชิญวันจันทร์แล้ว
พี่โพธิต่อนะคะ เพราะว่า
ใบหมายเรียกหมายใช่ไหม
เขามาส่งถังน้ำถังรถถังไปเสร็จ
ออกเรียบร้อยแล้วครับ
พี่โพธิมา
แต่ว่าวันจันทร์หมายมาถึงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันวันไหนไป
พี่โพธิ
ไม่รู้
มั่งนะคะ
อันไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เออ
รอดู
เราดูกันนะ
ให้มีมาจริงก่อน
ครับแต่ว่าเขาโชว์ใบเรียบร้อยแล้วในสื่อแล้ว โชว์ใบหมายเรียกแล้ว
เอารถนะคะจะเอา
เป็นใบของ
จ้าจ้าจ้าหมอหนุ่ม
กระดาษ A4
หมอหนุ่มรถจะออก
อ๋อครับครับ
เสียงก็มีนางงาม
ถ้าใครดูก็มันจะแน่นอนแค่เป็นกระดาษ A4 ขึ้นมา แล้วก็มีตัวอักษรหลายอย่างโชว์เลย ว่า
ของสำนักงานตำรวจ
นะก็ไปที่โรงพักเลยครับไปโรงพักเลย ก็ที่นายโพเวอร์เขาบอกจะมาวันจันทร์ใช่ไหมหมาย ครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับวันยังไงต่อเนาะ ครับแล้วคนนั้นก็คือคนที่เขาเรียกมาเกี่ยวกับหวยใช่ไหม
คลิปนี้สั้นๆนะคะ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้ กกอกด้วยนะคะ ตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
คนนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ว่า